ความลับสวรรค์อยู่ที่ว่า ปีมะโรงเป็นมังกร ปีละกาเป็นหงส์นะครับ มังกรคู่กับหงส์เห็นไหมครับ สวัสดีครับ มีถามกันเข้ามามากเลยนะครับ เกี่ยวกับ การเลือกเนื้อคู่หรือคู่แท้เลือกกันยังไงนะครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายเรื่องเกี่ยวกับคู่ของเราต้องเกิดวันอะไรบ้างนะครับ และรวมถึงปีนักษัตร ทีเดียวเลยนะครับ ทั้งวันและปีนักษัตร เรามาดูกัน นะครับว่าคู่แท้ของเรา คู่ที่อยู่ด้วยเกิดวันนี้หรือเปล่านะครับ เริ่มเลยวันแรกนะครับ วันแรกก็คือวันอาทิตย์ครับ วันอาทิตย์คนที่จะเป็นคู่ของวันอาทิตย์ก็คือวันศุกร์ และอีกวันหนึ่งก็คือวันพฤหัสครับ คนเกิดวันอาทิตย์คู่ก็คือคนเกิดวันศุกร์และวันพฤหัส ลองไปดูนะครับ ต่อไป วันจันทร์ครับ คนที่เกิดวันจันทร์ คู่ของคนเกิดวันจันทร์ก็คือคนที่เกิดวันเสาร์ครับวันเสาร์และวันพุธ และได้อีกวันหนึ่งก็คือวันพฤหัสครับ ต่อไปคนเกิดวันอังคารครับ วันอังคารคู่ของคนเกิดวันอังคารก็คือ คนเกิดวันพฤหัสครับ และ วันศุกร์อีกหนึ่งวันนะครับ ต่อไป คนเกิดวันพุธครับ วันพุธทั้งพุธกลางวันและพุธกลางคืนเหมือนกันหมดนะครับ คนที่เป็นเนื้อคู่ของคนเกิดวันพุธก็คือคนเกิดวันเสาร์ และคนเกิดวันจันทร์ครับ ลองไปดูนะครับ ต่อไปคนเกิดวันพฤหัสครับ คนเกิดวันพฤหัสคู่ของคนเกิดวันพฤหัสก็คือคนเกิดวันอังคาร และวันอาทิตย์ อีกวันหนึ่งได้อีกวันหนึ่งนะครับ ก็คือวันจันทร์ ต่อไปคนเกิดวันศุกร์ครับ วันศุกร์เนี่ย เป็นวันที่พิเศษอย่างหนึ่งครับ ก็คือเข้าได้กับทุกๆวัน แต่ วันที่จะเข้ากับวันศุกร์ได้ดีที่สุดก็คือคนเกิดวันอาทิตย์ครับ และอีกหนึ่งวันก็คือคนเกิดวันอังคารนะครับ ต่อไป วันสุดท้ายคือวันเสาร์ครับ คนเกิดวันเสาร์เนื้อคู่ก็คือคนเกิดวันจันทร์ และ วันพุธครับ ลองไปดูนะครับ ก็คือคนที่จะคู่กัน แล้วก็ ทำธุรกิจร่วมกัน ผมแนะนำให้ดูวันตามนี้เลย จะเข้ากันได้ดีนะครับ ชี้นกเป็นนก ชี้ไม้เป็นไม้นะครับ ต่อไปผมจะอธิบายปีนักษัตรต่อนะครับอันดับแรกเราดูวันก่อนถ้าวันเราเข้าได้ก็มาดูลำดับต่อไปก็คือปีนักษัตรนะครับ เริ่มเลยปีนักษัตรปีแรกคือปีชวดครับปีชวดนะครับแนะนำปีชวดเนี่ยเป็นเทพผู้ชายนะครับแนะนำให้เลือกคู่ที่เกิดปีมะโรงนะครับ แล้วก็ปีมะเสง ปี ฉลู แล้วก็ปีวอกและกา วอกและละกานะครับ ก็คือตามนี้ ผมไปแบบเร็วๆเลยนะครับผมไม่ทวนนะก็คือ ใครฟังไม่ทันก็ลองย้อนมาดูคลิป ทีหลังได้นะครับ ต่อไป ปีฉลูครับปีฉลูก็คือปีวัวปีวัวเนี่ยเป็นมนุษย์ผู้ชาย มนุษย์ผู้ชายก็คือจะเข้ากับปีมะเสงครับ มะเสงก็คืองูเล็ก คนที่จะ เข้ากับปีฉลูก็คือปีมะเสง ปีมะโรง แล้วก็ปีชวด ปีวอก ปีละกานะครับก็คือจะเข้ากันได้แต่อันดับแรกเลยก็คือ ปี มะเสงครับ โอเคต่อไป ปีขานครับปีขานก็คือปีเสือปีเสือเนี่ยเป็นยักษ์ผู้หญิงนะครับยักษ์ผู้หญิง ก็จะเข้ากับปีจอครับปีหมาอันดับหนึ่งเลยคู่ก็คือปีจอครับ รองลงมาคือปีกุล ปีเถาะปีมะเมียปีมะแม่นะครับให้ลองไปเลือกดูตามนี้นะครับต่อไปคนเกิดปีเถาะครับปีเถาะหรือปีกระต่าย ปีกระต่ายก็คือเป็นมนุษย์ผู้หญิงครับมนุษย์ผู้หญิงจะเข้ากับปีกุลได้ดีมากนะครับปีกุล ปีหมูนะครับ ลองลงมาก็คือปีขานปีมะเมียปีมะแม และปีจอนะครับลองไปดูนะครับตามนี้ ต่อไปคนเกิดปีมะโรงครับมะโรงนี่คือ เป็นมังกร มังกรก็คือเทพผู้ชายดวงสูงมากใครเกิดปีมังกรนี่คือจะดวงสูงมาก ดวงสูงก็หาคู่ยากเป็นธรรมดานะครับคนเกิดปีมะโรงแนะนำให้เลือกคู่ที่เกิดปีละกาหรือปีไก่นะครับความลับสวรรค์อยู่ที่ว่า ปีมะโรงเป็นมังกรปีละกาเป็นหงส์นะครับมังกรคู่กับหงส์ เห็นไหมครับ ต่อไปก็คือคู่กับอีกได้อีกปีหนึ่งก็คือปีชวดนะครับปีหนู ปีหนูก็คือรองลงมาต่อไปก็คือมะเสงฉลูแล้วก็ปีวอก นะครับ ลำดับตามนี้นะครับลดหลั่นกันมาต่อไปคนเกิดปี มะเสงครับก็คืองูเล็ก คนเกิดปีงูเล็กจะคู่กับ คนมะเสงก็คือเป็นมนุษย์ผู้ชายจะคู่กับปีฉลูได้ดีนะครับเนื้อคู่ก็คือคนที่เกิดปีฉลู รองลงมาก็คือปีมะโลงปีชวดปีวอกปีละกานะครับก็จะเข้ากันได้เหมือนกันตามนี้นะครับต่อไปคนเกิดปีมะเมียครับมะเมียก็คือม้าม้าคือเป็นเทวดาผู้หญิงนะครับเป็นธาตุไฟครับร้อนม้าจะร้อนนะครับใครเกิดปีม้าเนี่ยอารมณ์ร้อนใจร้อน คนเกิดปีม้า นะครับปีมะเมียก็คือให้เลือกคู่ที่เกิดปีมะแมครับก็คือเป็น เทวดาหญิงเหมือนกันรองลงมาก็คือคนเกิดปีกุลปีขานปีเถาะ แล้วก็ปีจอนะครับ ตามนี้เลย ต่อไป คนเกิดปีมะเมียครับมะเมียก็คือแพะแพะก็คือเทวดาหญิงเหมือนกันนะครับแต่เป็นธาตุทองจะใจเย็นกว่าปีม้านะครับ คนเกิดปีแพะแนะนำให้เลือกคู่ก็คือคนที่เกิดปีมะเมียก็คือปีม้าเหมือนกันนะครับเป็นเทวดาหญิงเหมือนกัน รองลงมาคือปีกุลปีเถาะปีขานปีจอนะครับตามนี้เลย ต่อไป ก็คือคนที่เกิดปี วอกครับ คนที่เกิดปีวอกก็คือปีลิงนะครับปีลิงก็คือเป็นยักษ์ผู้ชายนะครับ ลิงก็คือจะคู่กับละกานะครับก็คือไก่ลิงกับไก่จะคู่กันเนื่องจากเป็นยักษ์ผู้ชายเหมือนกันนะครับ ลองลงมาก็คือได้ปีลิงก็คือจะคู่กับปีชวดปีมะโลงปีมะเสงปีฉลูได้เหมือนกันนะครับต่อไปก็คือปีละกาครับ ปีละกาก็จะคู่ กับปี มะโลงครับเนื่องจากหงส์ก็คือคู่กับมังกรนะครับ ดีที่สุดก็คือคู่กับปีมะโลงลองลงมา ละกาต่อไปก็คือปีวอกครับก็คือเหมือนกับว่าหงส์ก็คือไก่ก็คือคู่กับปีวอกได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ปีชวด ปีมะเสง แล้วก็อีกปีหนึ่งก็คือปีฉลูครับ ต่อไป ละกาแล้วต่อไปก็คือปีจอ ปีจอปีหมาปีหมาเป็นยักษ์ผู้หญิงครับยักษ์ผู้หญิงก็คือจะคู่กับปี ขานครับปีเสือ ปีจอจะคู่กับปีเสือ นะครับรองลงมาก็คือ ปีกุลปีมะเมียปีมะแมปีเถาะนะครับก็คือจะเข้ากันได้ดี ต่อไปปีสุดท้ายปีที่12ก็คือปีกุลครับปีหมูนะครับปีกุลเป็นมนุษย์ผู้หญิงก็คือจะเข้ากับ ปีเถาะครับปีกระต่ายจะเข้ากันได้ดีมากรองลงมาก็คือปีมะเมียปีมะแม แล้วก็ปีขานแล้วก็ปีจอนะครับเรียงลำดับตามนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับครบหมดแล้วทั้งวันและก็ปีนักษัตร ผมแนะนำว่าเราลองไปดูนะครับถ้าเกิด เรายังโสดอยู่เราก็หาคู่ตามนี้เลยเอาวันมาก่อนนะครับถ้าวันเข้าตามที่ผมบอกแล้วก็มาดูปีนักษัตรต่อ ถ้าเข้ากันทั้งคู่ ก็คือเรามีโอกาสที่จะอยู่กับคนนั้นได้ จนแก่จนเฒ่าเลยและเขาก็เป็นคู่เรานะครับรวมถึงถ้าเราทำธุรกิจกับใครให้เลือกตามนี้นะครับเราจะเข้ากันได้ดีมากนะครับแล้วก็เสริมกันได้ดีทำธุรกิจอะไรก็เจริญรุ่งเรืองนะครับเป็นคู่ค้าทางธุรกิจกันได้ด้วย นะครับผมขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้อันนี้เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับถ้าเจาะลึกว่าวันไหนเป็นโรคอะไรเป็นชั้นอะไรเดี๋ยวจะงงและสับสนกันนะครับปีนักษัตรอันไหนมีธาตุเป็นธาตุอะไรนะครับเดี๋ยวเราจะงงกันเอาแค่คร่าวๆว่าใครคู่กับใครนะครับแล้วเราลองไปประยุกต์ไปปรับใช้ดูเพื่อจะเป็นประโยชน์ในการเลือกคู่นะครับ ทั้งหมดนี้เป็นดวงจีนนะครับเป็นตำราจีนโบราณนะครับที่ผมได้รับการถ่ายทอดมาจากสินแสที่ดูดวงมา30 ปีนะครับ ก็ ผมขอจบ อธิบายเนื้อคู่กันแล้วก็คู่ที่จะเสริมในการ ทำงาน ลงทุนทำอะไรร่วมกันนะครับก็อย่าลืมติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมอาจารย์ตั้มเรือพายบุญนะครับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ